สวัสดีครับ ผมนายธีรพงศ์ศิริการ วันนี้จะมาอธิบาย class diagram จ่ายชำระเงินนะครับ คลาสแรกนะครับคือคลาสตัวแทนจำหน่ายจะมี attribute รหัสตัวแทนจำหน่ายเป็น string ชื่อตัวแทนจำหน่ายเป็น string ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายเป็น string และเบอร์โทรศัพท์ตัวแทนจำหน่ายเป็น string นะครับ ทั้ง สี่ ตัวเป็นแบบ private ตรงนี้ก็คือ method นะครับ อันดับแรกครับ get get คือการเรียกใช้ตัวแปรเป็นแบบ private นะครับ ส่วน set คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ก็จะมี get รหัสตัวแทนจำหน่าย set รหัสตัวแทนจำหน่าย get ชื่อตัวแทนจำหน่าย set ชื่อตัวแทนจำหน่าย get ที่อยู่ตัวแทนจำหน่าย set ที่อยู่ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ get เบอร์โทรศัพท์ตัวแทนจำหน่าย แล้วก็ set เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์ตัวแทนจำหน่ายครับ เกี่ยวข้องกับคลาสพนักงานนะครับคลาสตัวแทนจำหน่าย ซึ่งคลาสพนักงานจะมี attribute ก็คือรหัสพนักงานเป็น string ชื่อพนักงานเป็น string ที่อยู่พนักงานเป็น string วันเดือนปีเกิดเป็น date เบอร์โทรศัพท์เป็น string ทั้ง ห้า ตัวนะครับก็จะเป็นแบบ private และข้างล่างนี้ก็คือ method เหมือนกันครับ ก็จะมี get และ set เหมือนเดิมครับ get ก็เหมือนเดิมครับ คือการเรียกใช้ตัวแปรนั้นๆ เป็นแบบ private นะครับ ส่วน set คือการกำหนดค่าตัวแปรนะครับ ก็จะมี get รหัสพนักงาน set รหัสพนักงาน get ชื่อพนักงาน set ชื่อพนักงาน get ที่อยู่พนักงาน set ที่อยู่พนักงาน get วันเดือนปีเกิด set วันเดือนปีเกิด get เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ set เบอร์โทรศัพท์ครับ พนักงานก็จะตรวจสอบรับสินค้านะครับ ในคลาสรับสินค้าก็จะมีรหัสการรับเป็น string วันเดือนวันที่รับสินค้าเป็น date รหัสตัวแทนเป็น string รหัสพนักงานเป็น string จำนวนสินค้าสุทธิเป็น int ครับ และราคารวมสุทธิก็เป็น double ทั้ง หก ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแบบ private ส่วนข้างล่างนี้ครับคือ method ก็จะมี get กับ set เหมือนเดิมครับ get ก็เหมือนเดิมครับ คือการใช้คือการเรียกใช้ตัวแปรนั้นๆ เป็นแบบ private แล้วก็ set ครับ คือการกำหนดค่าตัวแปรนั้นๆ ก็จะมี get รหัสการรับ set รหัสการรับ get วันที่รับสินค้า set วันที่รับสินค้า get ตัวแทนจำหน่าย set ตัว set get รหัสตัวแทน set รหัสตัวแทน get รหัสพนักงาน set รหัสพนักงาน get จำนวนสินค้าสุทธิ set จำนวนสินค้าสุทธิ และ get ราคาสุทธิ แล้วก็ set ราคาสุทธิครับ